เป็นเสื้อผ้า มีข้าวเหนียว มีพวกนี้ เราไม่ให้จอดนะครับ ยกเว้นว่าลงจากสะพานไม่ได้เจอน้ำท่วมอย่างนั้นนะครับก็โอเคครับ เพราะว่า บางทีเราไปจอดเนี่ยรถก็ยังไปได้อยู่รถใหญ่ก็ยังได้ไปอยู่รถขนหินขนดินขนทรายที่ไปช่วยน้ำท่วมก็ยังต้องใช้อยู่ ถ้ารถเราไปจอดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เป็นอุปสรรค คนส่วนรวมนะครับอย่าทำเลยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ทางสำนักงานแห่งชาตินะครับก็มีนโยบายนะครับโดย รถที่ขนเกี่ยวกับหินดินทรายเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายแหล่ที่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับ ความปลอดภัย เกือบแล้วไม่เกือบแล้วจอด ว่าเอาไปความส่งมา